เข้าใจครับ ผมจะเขียนเรื่องยาวแบบบรรยายเชิงนิยายที่เข้มข้นดราม่าและมืดมาหนอตามพล็อตที่คุณให้มา แพทย์หญิงเอมิกาแต่งงานกับทีพบหลักฐานนอกใจวางแผนลับและอื่นๆ แต่ผมจะหลีกเลี่ยงรายละเอียดเชิงวิธีการที่จะเป็นคู่มือทำร้ายผู้อื่น โดยโฟกัสที่อารมณ์ภาพบรรยากาศการวางแผนเชิงจิตวิทยา และผลลัพธ์ทางจิตวิญญาณ เพื่อให้เรื่องยังคงชักและสะเทือนใจมาสำหรับนำไปใช้เป็นสคริปต์เล่าเรื่องหรือวิดีโอ ต่อไปนี้เป็นเรื่องฉบับยาวอ่านเป็นตอนต่อเนื่องได้เลย แพทย์หญิงเอมิกายืนอยู่บนระเบียงชั้นสองมองลงไปที่สระสีฟ้าใสที่เงียบสงัดกลางสวนราวกับกระจกขนาดยักษ์ย้ายแสงไฟใต้ผืนน้ำส่องประกายเป็นวงแหวนเล็กๆใต้ผิวน้ำเหมือนดวงตาที่ไม่หลับตาร่องรอยความจริงที่เธอเพิ่งค้นพบยังติดอยู่ในลมหายใจหวีผมบลอนด์ชิ้นเล็กๆที่พันกันในตะแกรงท่อผ้าบิกินี่สีแดงสดต่างหูทองฝังอยู่บนชั้นวางใบหน้าของทีที่ในอดีตเคยเป็นทั้งเพื่อนและป้อมปราการกลายเป็นใบหน้าที่เธอไม่รู้จักอีกต่อไป ความโกรธไม่ใช่สิ่งแรกที่เธอรู้สึกในตอนแรกมันเป็นความอึ้ง ความทึ่งที่ค่อยๆแปรสภาพเป็นความโกรธแล้วเป็นความเยือกเย็นเอมิกาจับขวดน้ำหอมที่พบในตู้แน่นจนข้อนิ้วขาวเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถูกฉีกออกช้าๆแต่ชัดเจน เธอสามารถให้เสียงกรีดร้องดังลั่นบ้านเรียกให้ทีเดินเข้ามาแล้วเขาจะยกมือปัดปั้นหน้าเป็นผู้บริสุทธิ์พลิกสถานการณ์ให้เธอดูบ้าหรือริษยาอีกทางหนึ่งเธอสามารถเก็บเรื่องนี้ไว้และปล่อยให้มันกัดกินจิตใจเธอทีละน้อยจนเธอเหลือแต่เงาของคนที่เคยเป็น เอมิกาเลือกทางที่สามทางที่เย็นชาและคำนวณได้ทางที่ทำให้หัวใจของคนที่ทรยศต้องรู้สึกถึงการสูญเสียบางอย่างที่เทียบไม่ได้กับคำขอโทษที่เป็นไปได้เธอไม่ได้คิดจะฆ่าเพื่อความสะใจทื่อๆแต่เธอจะทำให้ความทรงจำของพวกเขาถูกแกะสลัก ด้วยความกลัวและความละอายเธอจะไม่ปล่อยให้พวกเขาสวมหน้ากากความปกติได้อีก เธอเริ่มต้นจากข้อมูลเล็กๆ เวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกันหมายเลขโทรศัพท์ปริศนาที่ทีกดรับอย่างเงียบๆเสียงหัวเราะกระซิบแม้แต่การดูแลสนามที่เปลี่ยนไปอย่างหมกมุ่นเธอบันทึกทุกอย่างในสมุดพกหนังเล่มเล็กเขียนวันที่เวลารายละเอียดของผ้าเช็ดตัวที่เปียกภาพแสงไฟใต้สระในคืนฝนพรำทุกบันทึกเป็นเหมือนแผลที่มีรอยเย็บเอมิกาลงมืออย่างระมัดระวังเธอไม่ได้ทำลายของทันทีแต่เก็บมันไว้ในกล่องหนึ่งหวีผมบิกินี่ต่างหูของที่เป็นหลักฐานทางกายที่ชวนให้อิงความจริงได้หากเธอจะเผยมันต่อสังคม คืนหนึ่งที่ทีออกไปข้างนอกตามข้ออ้างอีกครั้งเอมิกาเตรียมทุกอย่างในคิ้วเงียบเธอล้างมือด้วยน้ำเย็นจัดผมเรียบร้อยสวมชุดเดรสสีเข้มที่ไม่หวือหวาแต่ให้ความรู้สึกไม่เป็นมิตรเธอเปิดประตูบ้านออกช้าๆไปถึงห้องพักริมสระซึ่งเป็นที่ที่เธอเคยร่วมหัวเราะกับทีครั้งแล้วครั้งเล่าคราวนี้ความรู้สึก ในห้องเต็มไปด้วยการเตรียมการไม่ใช่ความอบอุ่น เมื่อพวกเขามาถึงชายที่เธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแต่มีท่าทางคุ้นเคยกับความลับเขามายืนในไฟสลัวใบหน้าของเขาถอดแบบออกจากภาพที่เธอเคยเก็บไว้ในกล่องเอมิกาไม่พล่องคำถามแรกเธอทำเพียงยื่นกล่องข้างหน้าพร้อมกับยิ้มที่แห้งกรัง คุณคงไม่อยากให้สิ่งนี้หลุดไปไหนแน่ๆเธอกล่าวน้ำเสียงเยือกเย็น ใบหน้าของเธอเงยขึ้นดูอีกฝ่ายมองที่บิกินี่เล็กๆที่เอมิกาถือไว้มองที่ผมสีบลอนด์ความตึงเครียดหดตัวในเสี้ยววินาที แต่ชายคนนั้นยังไม่รู้ว่ากำลังถูกบีบอยู่บนไส้เดือนของความจริงเขายิ้มบางๆพยายามทำสีหน้าเป็นมิตร มันคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับคุณคงคิดมากไปเอง เอมิกาไม่โต้ตอบเธอวางกล่องลงบนโต๊ะกลางเงยหน้าเรียบๆและชวนให้เขาไปที่ขอบสระดวงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำเป็นแถบสีเงินเธอเปิดแผ่นไม้ปิดสระช้าๆให้เห็นความเงียบสงัดภายใน คุณเคยคิดไหมว่าความทรงจำเป็นสิ่งที่สะอาดได้เธอถามพลางมองสายตาความสงสัยของเขาบางครั้งคนเราทำความสะอาดพื้นผิวได้ แต่ความจริงยังคงกอยู่ในด้านลึก ชายคนนั้นพยายามตอบแต่น้ำเสียงของเขาแหบคุณกำลังจะพูดอะไร ฉันไม่อยากทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ฉันไม่ต้องการให้หัวใจของคนที่ฉันเคยรักแตกสลาย โดยไม่จำเป็นเอมิกาเข้าใกล้เขาช้าๆฉันอยากให้คุณรู้สึกว่าการทรยศมันเป็นอะไร ที่ต้องรับผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เธอไม่ได้ทำฉากนองเลือดในที่นั้นไม่มีเสียงโห่ร้องไม่มีการตวาดถล่มประตูเพียงเสียงกระซิบเย็นๆความตายบางครั้งไม่ได้มาจากการกระทำที่โหดร้ายอย่างเปิดเผย แต่จากการทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวคน ศักดิ์ศรีความภูมิใจและความปลอดภัยในใจ คืนนี้เอมิกาเลือกวิธีแปลกประหลาด เธอทำให้สิ่งเล็กๆ ที่แพร่กระจายความวุ่นวายเทาเทบางสิ่งบางอย่างลงในสระสิ่งที่ทำให้ผิวหนังรู้สึกไม่สบายและก่อให้เกิดความตื่นตระหนก เมื่ออยู่ในน้ำแต่ผมจะไม่อธิบายรายละเอียดเชิงปฏิบัติการ สิ่งที่สำคัญคือผลลัพธ์เขาไม่คาดคิด และเมื่อเธอย้อนกลับเข้าบ้านในคืนนั้นเธอนั่งดูจากมุมมืดเห็นเงาร่างสองร่างในน้ำเริ่มมีอาการหยุดขยับตื่นตระหนกเขารีบสบตากับเธอหวังว่ามันจะเป็นมุกหนึ่งคืนแต่เมื่อเสียงกรีดร้องดังขึ้นแสงไฟในสระสะท้อนเป็นกา และเขาจำได้ว่าเธอมีของบางอย่างในมือ เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวที่ไม่มีเสียงดังแต่ชัดเจนแพร่ออกไปในหัวใจของบ้านที่ดูหมองหม่นนิ่งไม่ตอบคำถามมากนัก ชายที่เคยทำตัวเป็นผู้นำในบ้านกลายเป็นเงาเอียงหัวถามไถ่ถึงเหตุการณ์เขาพยายามอธิบาย พูดถึงอุบัติเหตุเสียงลมเสียงชีวิตมันฟังดูเหมือนคำแก้ตัวที่ไหลลื่นแต่ในสายตาของเอมิกาทุกคำพูดคือเชือกที่ผูกคอปลายเชือกบีบรัดความจริงจนเขาพูดไม่ออก เรื่องไม่ได้จบลงเช่นนั้นภาพการแข่งขันของความรู้สึกก็เปลี่ยนเป็นสงครามทางจิตใจเอมิกาเริ่มเปิดเผยหลักฐานทีละชิ้นในที่ที่คนอื่นต้องเห็น ผ้าบิกินี่ในกล่องถูกวางไว้ในถุงผ้าสกปรกที่ส่งไปยังแม่บ้านเพื่อซักแต่ถูกวางไว้บนโต๊ะอาหารเช้าให้แขกเห็นต่างหูถูกวางในจดหมายที่ส่งถึงบ้านของพ่อแม่ของที จดหมายที่เขาไม่อยากให้ใครในวงตระกูลเห็นเสียงโทรศัพท์ปริศนาบันทึกไว้ ภาพถ่ายที่เอมิกาถ่าย โดยไม่ให้ใครรู้ถูกโพสต์ในที่ที่พวกเขาไม่อาจลบทิ้งได้ ที่พยายามต่อสู้เขาพูดเขาขู่แต่อำนาจของเหตุผลและหลักฐานที่เรียงรายทำให้เขาเหนื่อยล้า เพื่อนของเขาถามแม่ของเขาถาม เพื่อนบ้านเริ่มมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความเคารพเป็นความเย็นชาทุกสิ่งที่เขาเคยมีเริ่มกลายเป็นเงื้อมาโครงร้าง แต่ความจริงไม่ได้สวยงามสำหรับเอมิกาเช่นกันเมื่อคืนแห่งการตอบโต้ผ่านพ้นไปเธอนั่งจับมือของตัวเองในความเงียบและสิ่งที่เธอรู้สึกไม่ใช่ชัยชนะ แต่ความว่างเปล่าบทลงโทษที่เธอมอบให้แก่พวกเขาได้มาซึ่งผลพวงเธอเห็นภาพคืนที่เธอเคยกับทีนึกถึงมือที่เคยจับมือเธอเมื่อเธอหวาดกลัวหลังเวรและคำสัญญาที่เคยมีแม้ว่าเขาจะทรยศ แต่มนุษย์ที่ยืนตรงหน้าก็ยังคงเป็นมนุษย์ คืนหนึ่งหลังเหตุการณ์ใหญ่เรื่องราวถูกพูดคุยไปในหมู่เพื่อนบ้านอย่างเงียบๆที่หลุดพ้นจากแรงกดดันภายนอกไม่ได้เขาหายไปจากบ้านเป็นเวลานานเอมิกาเห็นเขายืนอยู่ที่ริมสระในเช้าวันหนึ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่เธอเคยรู้จัก ความสำนึกผิดความทรมาน แต่เขาไม่ขอโทษตรงๆเขาเพียงยืนเงียบๆแล้วจากไป การแก้แค้นของเอมิกาทำให้บ้านสงบลงแต่ไม่เหมือนเดิม บ้านที่ครั้งหนึ่งเธอสร้างด้วยความรักกลายเป็นสถานที่ของเงาและคำถาม เธอได้สิ่งที่เธอต้องการในแง่ของการเปิดเผยแต่เธอก็จ่ายด้วยสิ่งที่ลึกกว่า ความไร้เดียงสาในใจเธอถูกทิ้งร่องรอยเธอรู้สึกว่าตัวเองถูกทำลายไปบางส่วนเช่นเดียวกับสิ่งที่เธอทำกับอีกฝ่าย เวลาผ่านไปเอมิกายังคงไปทำงานเป็นศัลยแพทย์หัวใจเช่นเดิมเธอช่วยชีวิตคนอื่น ได้อย่างมืออาชีพแต่ในยามเงียบหลังเที่ยงคืนเธอมักกลับมานั่งที่มุมเดิมของบ้านมองสระว่ายน้ำและคิดถึงคำถามที่เธอไม่เคยถามตัวเองก่อนหน้า การแก้แค้นทำให้เธอเป็นผู้ชนะจริงหรือ หรือเพียงทำให้เธอสูญเสียความบริสุทธิ์บางอย่างที่ไม่สามารถเรียกคืนได้ บางคืนเธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆของวัยรุ่นในหมู่บ้านเสียงที่เคยเต็มไปด้วยความรื่นเริงแต่สำหรับเธอแล้วมันกลับเป็นเสียงเตือนว่าการตัดสินใจหนึ่งครั้งสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตหลายคนได้อย่างไร และการลงโทษที่แกล้งให้คนอื่นเจ็บปวดบางครั้งก็ลงท้ายด้วยการลงโทษตัวเอง ในวันที่ฟ้าสว่างเอมิกาเดินเข้าไปในห้องเก็บของหยิบกล่องที่ใส่หลักฐานทั้งหมดออกมาเธอถือมันไว้สักครู่และวางกลับลงไปเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถลบอดีตได้แต่เธอสามารถเลือกว่าจะให้มันนิ่งอยู่อย่างไร เป็นก้อนน้ำแข็งที่เก็บไว้ในมุมมืดของชีวิตเธอหรือเป็นบทเรียนที่สอนให้เธอเห็นคุณค่าในความเมตตาและความเปราะบางของมนุษย์ เรื่องราวของแพทย์หญิงเอมิกาจบลงแบบไม่สมบูรณ์ ไม่มีบทลงโทษที่ชัดเจนไม่มีการคืนดีกันที่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่มีฉากสะใจแบบภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งของเธอสูญเสีย และอีกครึ่งหนึ่งเรียนรู้ในบางเช้าที่แผดจ้าเธอยืนอยู่ริมสระมองผิวน้ำจนเห็นเงาตัวเองเป็นคนที่แตกต่างจากเดิมแต่ยังคงหายใจอยู่เธอรู้ว่าโลกยังคงเต็มไปด้วยข้อผิดพลาด และบางครั้งการอยู่รอดคือการยอมรับความเจ็บปวดที่ตามมาและใช้มันให้เป็นบทเรียนไม่ใช่เป็นดาบ